สวัสดีครับกับผม Mister Poori Gamer Channel นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะฮะ โอเคก็ตอนนี้ผมก็โหลด Minecraft นะฮะเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดสอง มั้งก็ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย ติดตั้ง เดี๋ยวมานะครับ โอเคครับสรุปคือมันอัปเดตไป ศูนย์จุดสอง ไม่ได้นะของผมครับก็ยังเป็น ศูนย์จุดสิบห้าจุดหนึ่ง อยู่นะ ศูนย์จุดสิบห้าจุดสอง อัปเดตยังไม่ได้นะครับ ก็มันก็จะมาเอาชีวิตรอดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อโลกแล้วไปนะครับ โอเคนะก็จะเป็น Survival สอง นะฮะ ก็ Survival อันแรกก็จะเป็นที่ผมเล่นกับน้องผมนะครับ ซีรีส์เอาชีวิตรอด อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์เอาชีวิตรอดเหมือนกันนะ คล้ายๆกันเลยนะ โอเค บังหัวใจนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็จะมาเล่นอย่างนี้เลยครับ โอ้ หายละ What the เฮ้ย มีต้นไม้สักต้นหนึ่งดิ เฮ้ย นี่คือความชิบหายใช่ไหม โอเค มีอยู่นะก็ดูว่าจะไม่มีต้นไม้ซะแล้วนะ เดี๋ยวผมตัดมานะ ผมว่าเห็นหน้าผมไม่ค่อยดีเลยเนาะ ผมจะปิดกันเลยกันนะ โอเคนะ ภารกิจของ part แรกนี่ก็จะเป็นสร้างบ้านให้เสร็จหนึ่งหลังนะฮะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะ ผมก็ต้องตัดคลิปนะฮะ สัตว์นะ สัตว์ สัตว์บน สัตว์บนเกาะนี้แล้วก็จะเก็บไปเหลืออย่างละตัวนะ อย่างเช่นมีแกะสองตัวเงี้ย ผมก็จะฆ่าให้เหลือหนึ่งตัวนะ เป็นสิ่งที่ดี ดีไงวะฮอต้นไม้ต้นใหญ่แล้วก็วัวแล้วก็แกะ เฮ้ย แกะมีอีกหนึ่งตัวแล้วเราก็จะเก็บคิวมัน เพื่อน ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ เดี๋ยวนะ วัวมีกี่ตัวหนึ่ง สอง เพื่อน บ๊ายบาย โอเคเหลือต้นไม้ไปบ้างดีกว่า แล้วก็จะไปสร้างบ้านตรงทำเลตรงนี้นะ โอ้ ไก่มีลูกแฮะ งั้นเราเลี้ยงไว้ โอเค ทำเลตรงนี้พอเหมาะเลย เฮ้ยวัว เฮ้ย ตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอ อ๋อ แหลมเลย งั้นเราสร้าง ตรงนี้เราจะเป็นที่ขุดหินอะไรนะอ๋อ โอเคนะ ประมาณนี้เลย บ้านนะก็จะสร้างบ้านนะ สูงจากตรงนี้นะ ตรงนี้เลยฮะ จะสร้างตรงนี้ฮะ มันมีดินอยู่ กบแม่ง กบไป กบ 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 กูไม่ได้เป็นกบนะ <laughs> ล้อเล่น โอเคครับ โอเคทางขึ้นนะ โอเค จัดไป ป๊าบป๊าบเลย นับตรงนี้นะครับก็จะเป็น อุ้ย ทันเหลือบล็อกนี้เหรอ บล็อกนี้เอามาอุดบล็อกโอเค เราจะมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะฮะ โอเคครับผมจะขุดดินตรงนี้ นะ ขุดให้หมดเลย หมดไม่หมดก็ไม่รู้นะแต่ผมจะทำบ้านให้เสร็จนะ เสียงดังกันนะเนี่ย ที่ผมปรับซูมสุดนะนอกจากผมจะได้เห็นอะไรมากมายนะเดี๋ยวแบบ creeper ด้านข้างไม่เห็นนี่โอ้โหสุดยอดเลย เบิ่ม headshot นะ พอก็ยังเช้าอยู่นะเนี่ยไม่มืดสักทีนะ ก็ยังก็ดีนะในความรู้สึกผม ถ้ามืด ผมเปิดมอนไหมวะ เออเปิดดี จะได้หิว เอาแค่ easy ก็พอ easy เฮียดินเยอะแล้วไอ้สัตว์ ถ้าดินเยอะนี่กูก็ต้องรับต่อแม่งตรงนี้เลยเออ นี่ ข้าจะไม่เก็บดินไว้แน่นอน เพราะดินไม่ใช่ของกูนะ easy ย่าก็ผมรายการผม มีคำหยาบแน่นอนนะล้านเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีนะที่รายการผมจะไม่มีคำหยาบนะฮะ เนื่องจากมันก็ นะ โอ้ยเพลียกับแกวะ ไม่เป็นไร เราจะเก็บไว้ว่าผมจะทำ ทำข้าวกินเนี่ยนะโอ้ย ทำไมตรงนี้มัน อุ้ยชิบหายละ โอเค เออนี่ก็แล้วกัน หนึ่งสอง ไม่ต้องละโอเคปิดมาตรงนี้ โอ้ปิดมา ปิดมา โอเค โอ้ยยา ผมจะตัดมาตอนที่บ้านใกล้บ้านผมอาจจะเป็นครึ่งดินครึ่งไม้ครึ่งหินนะ ผมจะพัฒนานะไปเรื่อยๆนะผมก็แรกก็จะใช้ดินเรื่อยครับเนื่องจากผมเป็นเทพเจ้าดินนะตอนนี้ โคตรเยอะเลยดินเต็มบ้านกูละ เออจะมืดแล้วเหรอ คืนแรกผมว่าไม่รอดแน่เลย มืดละ โอ้ย บ้านยังไม่ถึงไหน เพราะ ไอ้แกะเวน ขอร้อง skeleton อย่าร้อยตูดโอซอมบี้พีซีเกิด เกิดได้ไงวะ อุ้ยชิบหายละ อย่านะคิปปี้ ขอร้องคิปปี้อย่าเกิด ทำไงดีเนี่ยฮะ คิปปี้เกิดแล้วท่านผู้ชม บ้านผมจะปลอดภัยหรือไม่ ติดตามได้ใน อะไรนะ ได้ในซีรีส์เอาชีวิตรอด คุณดูนี่ ประตูบ้านพ่อมันพังได้อะคุณดู ประตูพังได้ เห็นไหมประตู คุณดูผมถือประตูใช่ไหมแล้วประตูมันมีขีดสีเขียวอะ เฮ้ย เฮ้ยแม่งรถไอ้สัตว์ กูเพิ่งรู้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายละแม่งรถด้วย วางไว้เหมือนเดิม โอเค เฮ้ยแม่งโคตรเกรียน ประตูฮะ เออ เฮ้ยแม่ง จริงดิ โหยสัตว์โคตรเท่ ประตูพ่อมพังได้ด้วย กูลงไปขุดหินต่อเลย คุณเห็นไหมครับ ประตูไม่มีอันสีเขียวด้วย หลอดสีเขียวเหมือนพี่แอ๊กแบบกำลังจะพังอะไรวะเนี้ย เดี๋ยวต้องคราฟดาบหินเพื่อตะลุย ก็นะผู้ชมครับขออนุญาต เอ่อปิดมอนแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยในการตัดไม้ของผมนะ ถ้าผมไม่ปิดนะฮะ ความ ความมันความมันจะเกิดขึ้นทันทีครับ ความมันนะ เกิดขึ้นแบบ นะ ทำใจหน่อยก็แล้วกันนะ พี่ครับทำใจมันต้องมีเลือดไหมฮะ คนละทำใจนะ ทำใจบ้านไหนเขาเอาเลือดมาประกอบประกอบเป็นก้อนวะ โอ้ย กูละเครียด นี่แกะ แกเป็นอิสระเสรีไหมแกะ แกะมองหน้าฉันสิ แกแกอยากเป็นอิสระเสรีหรือไม่ อยากเป็นสิ รู้ไหม ถ้าแกแกอยากเป็นอิสระเสรีเอ๊ะแกต้องให้เหล็กฉัน ทำไม ฉันจะกัดขนแกและข้าก็จะไม่ฆ่าแกตลอด เย่ แต่ข้าไม่มีเหล็กอะ ซึ่ง แกบอกว่าไงนะ ฉันไม่มีเหล็ก แกบอกว่าอะไรนะ ฉันไม่มีเหล็ก ฮะ แกไม่มี บาทของเราแสนสุข แสนสุข สุข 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 ผมอุดบล็อกนี้จะคลื่น เฮีย แม่งมืดว่ะ ขุดแป๊บ โอเค เฮ้ย นั่นอะไร เฮ้ย นั่นไม่ใช่ เขาบอกว่าใช่แสดงว่า ลุงพีเจอใครแล้ว เย่ ลุงพีเจอใครแล้ว โยโฮ อ่า เกิดแล้ว โอ้ เช้าแล้วสินะ อากาศบริสุทธิ์ เออ ยังไม่เสร็จเลย ในที่สุด บ้านเราก็เสร็จแล้วอุ้ยขอโอ้โอ้ไม่ใช่ละ อุ้ยวัวร้อง โอเคนะถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ก็ให้สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย